ตั้งแต่เปิดบ้านมหามนตรามานะ 2551 นะ ตอนนั้นอาจารย์อายุเต็ม 34 ปี พอมา 2562 ที่กำลังนั่งพูดกันอยู่ตอนนี้นะ อาจารย์ก็อายุ 45 ปี ก็เป็นเวลา 11 ปีนะ ทีนี้ 11 ปีที่ผ่านมานี่ อาจารย์ก็ดูแลพวกเรามาตลอด ดูดวงพวกเรามาตลอด พูดตามตรงว่าดวงตัวเองยังไม่ค่อยดูเลย แผนตัวเองยังไม่ค่อยได้คิดเลย แล้วไงต่อ ตอนนี้ชีวิตเนี่ย มัน มี แผนนะ มันมีสิ่งที่อยากจะทำให้พวกเรา พอๆกับที่อยากจะทำให้กับตัวเอง ทีนี้วิธีการของอาจารย์ก็คือ ก็ต้องเริ่มจาก เหมือนที่เราได้รับจากอาจารย์นั่นแหละใครอยากจะวางแผนชีวิตใช่ไหมอาจารย์ก็ทำไง ก็เริ่มจากดูดวงให้พวกเรา อ๋อแล้วก็รู้ว่า เมื่อไหร่มันจะได้รับความสำเร็จใช่ไหม อย่างบางคนบอกว่า ไอ้ความสำเร็จของเราเนี่ย มันจะต้อง เจอแฟนแต่งงานมีครอบครัวมีลูก ความสำเร็จของเราเนี่ย ถ้าเลยจากจุดนั้นไปใช่ไหม หรือแม้แต่จะ เกี่ยวกับครอบครัวหรือไม่ก็ได้เนี่ยก็ต้องมีกิจการ ก็ต้องมีเงินมากพอที่จะ เป็นอิสระได้ก็คือให้เงินมันทำงานแล้วเราก็ทำไงนะเดินทางท่องเที่ยวได้ทำนองนี้ หรือว่าไปใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากใช้ได้ใช่ป่ะ อย่างกฎของมัสโลว์เขายังบอกเลยนะพวกเราเคยได้ยินใช่ไหมว่า พอเกิดขึ้นมาเนี่ยใช่ป่ะก็ ต้องการความจำเป็นพื้นฐานก่อนต้องการความปลอดภัยขึ้นมา ต้องการเป็นส่วนหนึ่ง ของครอบครัวของสังคม ขึ้นอีกคือ ต้องการเป็นที่ยอมรับหรือโดดเด่นในสังคมว่าโอ้โหคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เก่งนะมีความสามารถนะ แต่ถ้าขึ้นไปจากนั้นเนี่ย นี่คือสิ่งที่อาจารย์กำลังพูดขึ้นไปจากนั้นคือสิ่งที่อาจารย์กำลังแสวงหา นั่นคือจุดที่จิตวิญญาณมันเรียกร้อง มันอยากทำสิ่งที่อยากทำจริงๆอยากจะ ไปอยู่ในที่ที่สงบ อยากจะปลีกวิเวก แล้วก็อยากจะได้ทำสิ่งตัวเองอยากทำเรียบง่าย ไม่แต่อาศัยความยิ่งใหญ่หรือมีภาระที่จะต้องทำอะไรเพื่อใครมากมายก็คือโดยลำพังเนี่ยสนองความต้องการของตัวเองเช่นอาจจะไปปลูกต้นไม้ ไปปฏิบัติธรรม เดินทางไปในที่ที่ตัวเองอยากไป บางคนบอกไปที่ที่อยากไปไปกินสิ่งที่อยากกิน ไปเจอคนที่อยากเจอ ไปใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์เนี่ย ก็ต้องมาดูว่า ตัวเองเนี่ยจะได้ไปทำสิ่งนี้เมื่อไหร่ เข้าใจใช่ไหมทีนี้สิ่งที่มันเกี่ยวเนื่องกับพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศิษย์ของอาจารย์ที่ฟังอยู่นะ หรือคนที่เข้ามาใหม่แล้วเพิ่งเห็นอาจารย์ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์จะบอกว่า จากวันนี้ไป วันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเดือนพฤษภาคม2562นะ ถ้านับไปนะ จนถึงเดือนกันยายน2567นะเป็นเวลา64เดือน64เดือนเนี่ยมันจะกินเวลาประมาณ5ปี4เดือนเราพูดง่ายๆว่าเป็น5ปีเศษเนี่ย เรียกว่านับถอยหลังกันเดือนต่อเดือนก็ว่าได้นะ จากนี้ไป5ปีเศษหรือ64เดือนเนี่ย อาจารย์จะอยู่ดูแลพวกเรา เรียกว่าเต็มเวลาหรือภาษาอังกฤษเรียก full time ใช่ไหม อยู่ทุกวันเลยที่บ้านมหามนตรานครปฐมประเทศไทยเนี่ย หลังจากนั้นน่ะ อาจารย์ก็ยังคงดูแลพวกเรา แต่คงจะเหลือแค่2ข้อ <laughs> ข้อแรก อาจารย์ก็จะทำวัตถุมงคล ที่อาจารย์อ่ะปลุกเสกเอาไว้เนี่ย ทิ้งเอาไว้ จะมีคนคอยดูแล ให้พวกเราเนี่ยได้เช่าบูชา แล้วข้อ2อาจารย์เนี่ยก็ยังคงดูแลใกล้ชิดกับศิษย์ ที่ เป็นผู้ที่จำเป็นที่ต้องให้อาจารย์ดูแลอยู่เฉพาะรายเฉพาะบุคคล คนที่ยังไม่เรียบร้อยดีอาจจะเลือกเฉพาะที่จำเป็นจริงๆนะแล้วตัวอาจารย์อาจจะอยู่ที่บ้านมหามนตรามาพบเจอกับเราสักเดือนละครั้งเหมือนวันที่1มิถุนายน2562ที่อาจารย์จะมาเจอ1ครั้งเนี่ย นะลักษณะอย่างเงี้ย คือจากนี้ไป5ปีอ่ะจนถึงเดือนกันยายน2567นะอาจารย์จะอยู่ที่บ้านมหามนตราทุกวันถ้าไม่มีธุรกิจไปไหนนะแต่หลังจากนั้น ก็จะเป็นวาระเป็นโอกาส แต่ยังมีคนคอยดูแลวัตถุมงคลแล้วก็คอยนัดหมายให้เราได้เจอกับอาจารย์ในโอกาสที่เหมาะสมนี่คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกว่านี่คือแพลนจากนี้ไปประมาณ5ปีเศษขอให้พวกเราเนี่ย ที่ได้เห็นได้ยินเสียง ได้เห็นภาพนี้ได้เห็นวิดีโอนี้เนี่ยรู้ว่า เราจะรู้เวลาเลยว่านับถอยหลังจากเวลาที่เราดูตอนนี้ไปถึงกันยายน2567เป็นเวลากี่เดือนกี่เดือนมีโอกาสได้พบเจอพูดคุยแล้วก็อยากได้อะไรจากอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยอะไรอยากให้อาจารย์วางแผนและทำสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังให้สำเร็จอย่างไรเนี่ย จงช่วงชิงเวลาที่จะได้ใกล้ชิดกันน่ะจากนี้ไปอีกไม่กี่เดือนเวลาผ่านไปรวดเร็วขอให้เวลาที่ผ่านไปรวดเร็วนี้เนี่ยเป็นโอกาสทองเป็นเวลาที่ดีๆที่เราจะได้เสริมสร้างสร้างสรรค์สิ่งที่จะเหมาะสมและดีที่สุดสำหรับตัวเราอาจารย์จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของพวกเราเสมอแล้วพบกันณบ้านมหามนตรานครปฐมสวัสดี
Cut.